ว้าว เจอ tier 11เลยเหรอ ผมไม่ได้เล่น YAMATO มานานมากนะ จับครั้งล่าสุดน่าจะประมาณ 2-3 ปีที่แล้วแหละ ก็เลยก็ว่า รำลึกความหลังนิดหนึ่ง เพราะว่าเรือ YAMATO เนี่ยเป็นเรือที่ผม เป็น tier 10ลำแรกของ ID นี่เลยก็ว่าได้มั้งเป็นสายวิจัยแรกที่ผมแบบปั้นถึง tier 10อะ แต่ต้องมาเจอ tier 11 2ลำนี้ก็แหม โอ้ไม่ใช่2ลำนะ3ลำมียามากิริด้วยครับ1ลำ โอเคแล้วเกิดทางนี้ก็รับผิดชอบทางนี้แหละ เกมนี้เนี่ยไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบิน ประจันบาโอ้โห1 2 3 4 5 6 6ลำอะ ลาดตระเวนมี2พิฆาตมี4เดี๋ยวขอดูลาดตระเวนเราก่อน เรดาร์มีโอเค ฝั่งเขาก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ลาดตระเวนมีเวเนเซียลำเดียว ส่วนเรือพิฆาตก็พอๆกันนะ แต่ลูซันนี่คือแบบ โคตรดีอะ ช่วงนี้เนี่ยผมเล่นเซิร์ฟยุโรปไม่ค่อยได้นะเพราะว่า ping ขึ้นเยอะมากเลย120 up เลยอ่ะก็เลยแบบ เซาๆไว้ก่อนเดี๋ยวรอให้ ping มันคงที่ก่อน ช่วงนี้เน็ตทูผมมีปัญหาด้วยแหละ ขนาดเล่นธรรมดาก็ยัง ping เลย โอ้มีมิโนโทมาแล้วนั่นปืนใครน่ะโอ้มอนทนาอีก1ลำ จัดไปเลยเพื่อน เขาเลี้ยวนิดหนึ่งก็น่าจะไม่โดนแล้วเนี่ย ไหนคุณดูลูกปืนหน่อยดิ โอ้2นัด 6,300 ก็ไม่ได้หวือหวาหมาเห่าอะไรขนาดนั้นหรอก เอาแล้วมันเลี้ยวตัดหน้ากัน <laughs> พี่เคมลิน พี่จะไปไหนกันแน่เนี่ยพี่ โอ้โหเอาไปรีบไปรีบไปผมรอก่อน ต้องให้ไปก่อนนะ เดี๋ยวมันเลี้ยวตัดหน้ากัน โอ้ฟรีนัด 16,000 ระวังด้วยนะชิมะ โอ้มีปืนเวเนเฟียมาอีก ทำไมทุกคนรักผมครับ ผมขอถามหน่อย ทุกคนที่ชอบประเคนปืนใส่ YAMATO ลำนี้ใช่ไหม <laughs> ฮะ โดยเฉพาะรีพับลิก บล็อกเข้าไปอีกฟรีนะโอ้ 19,000โอ้พี่เกมเปลี่ยนมาเล่นลูก HE ว่ะ อะไรวะเนี่ย รถ ทำไมเขาไม่ยิงเคมลินกันวะ <laughs> เพิ่งมาสังเกตว่าเขาไม่ยิงเคมลินกัน เผาให้เต็มที่ เผาให้เต็มที่เพื่อน โอ้ผมตายเวเนเฟียแน่เลย เดี๋ยวหามุมใหม่ ถ้ามันเปิดข้างเวเนเฟียอย่างนี้มันตายเขียด ขอถอยไปตั้งหลักก่อนนะเพื่อนเคมลินเดี๋ยวกูมา
警告、戦場に火災。
โอ้ติดไฟ2จุด เกิน ทำไมYAMATOมันถูกเผาง่ายจังเลยวะ ถูกเผาโคตรง่ายอ่ะ
戦艦、目標に攻撃を集中せよ。
โดนไหม วันนี้ปืนไม่ดีเลย ปืนห่วยมาก โอ้สงสารชิมาครับ กรุณาดูเลือดผมด้วย นั่นไปไกลแล้ว มีลำนี้เลยที่เรายิงได้ลำเดียว ผมจะตายแล้วอ่ะ ถูกเผาจนจะตายอ่ะ เฮ้ยโฟสกี้ อุ้ยโดนไป12,000สำหรับรีพับลิก พอแล้วผมขอถอยเวลาไปฮิวก่อน ไม่งั้นผมอาจจะจมได้เลยนะครับ คือป้อมปืนมันหันช้าน่ะ ผมต้องใจเย็นนะ เล่นลำนี้ต้องใจเย็นมากเลยนะครับ ว่าปืนหันช้าจัด กว่าจะหันไปยิงช่วยเพื่อนได้เพื่อนถอยเด้อ
援護射撃を求む。
เดี๋ยวบอกเพื่อนก็มาถอย จะไปโดนฝาดไปโดนมอนทาน่าไหม
Nope.
ถ้าโดนก็จะดีมากเลย มอนทาน่าอยู่นี่ โอ้มิโนทอร์ไม่ยิงฟรีอีสปอร์ต ตายแต่คลาส ช่วยหน่อยช่วยหน่อยต้องช่วยเคมลินหน่อยครับ จริงๆเราเก็บมอนทาน่าได้จะดีมากไงตอนเนี้ย
優先攻撃目標を指定する。
โดนไหม3 นัดหมื่นยิงเข้าทีละหมื่นอะเต็มที่ของมันละ โอ้นี่มอนทาน่าอยู่นี่พี่ จัดไป2ผมกลัวลูซันมากเลย โอเคได้มา12,000เคมดินถอยแล้วงั้นผมจะถอยตามเลยบอกไว้ก่อน นี่ผมเปิดข้างให้เลยนี่เพื่อน ยิงมาเลยเนี่ยมันจะรับให้ดู แตว <laughs> พี่ก็ยิงไปไหนวะ ปืนแตก reload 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 เดี๋ยวผมจะเอามอนทาน่าให้จมให้ได้เลย จัดไป โอ้ยYAMATO reload 20 วิพี่ผมยังไม่ฮิวนะบอกไว้ก่อน เอางี้ไปก่อนเลย โดนไปอีกหมื่น Reload ให้ไวเลยเพื่อน มันจะเป่ามอนทาน่าให้จมกัน
Nope.
มาจังหวะดี จังหวะดี จังหวะดี มันผูกกันไปโอ้โหใครมันติดไฟผม
戦場に火災を確認。
<laughs> ไอ้รีพับลิกแน่เลย ให้ตายเถอะ โอเคสวยเพื่อนทำดีมาก รอให้นายลาดไปเลย
対応完了しました。
เวเนเซียอยู่ไหนวะ โอ้เวเนเซียไปไกลเว้ย เวเนเซียไปไกลมากเลยอะ ไม่โอ้โหไม่มีเรือพิฆาตลำไหนสู้ลูฟันได้เฉพาะลูฟันด้วยกันครับ ให้ตายเถอะ สวยเพื่อน ผมต้องรอฮิวหนึ่งชุดก่อนผมถึงจะไปฟาดต่อแล้วเนี่ย เอาตามตรง เอาไงเอาไงเวนเฟียเอาไงเพื่อน นี่ผมบล็อก damage ไป1,800,000แล้วเนี่ย โคตรจะบล็อก damage โดนไหมฟักนัดฟักนัด ก็ยังดีด้วยฟักนัดหนึ่ง
Nope.
โอ้ เก็บเรียนเป่าไว้แล้วทอแบบหาย <laughs> กลับบ้านเลยอ่ะ ชุดเมื่อกี้ เอาดิ ตอนนั้นมีใครวะ เดวอนชาย แล้วก็เรืออะไรวะน่ะอ๋อเฟสฟูมะ
全艦優先攻撃。
มีฮิวไหมเคมลิน ปืนที่ผมยิงไปไม่น่าโดนหรอกไกลมากไกลเกินไป โอ้ยังโดนเว้ย กะว่าแบบไม่โดนแล้วนะ เคมลินพังเคมลินพังไม่ต้องยิงแล้วเพื่อน พังไปเลย พังไว้ก่อนพังไว้ก่อน อย่าถูกติดไฟนะนายหมอนั่นนะ มันเล่นแต่ลูก HE เลย
優先攻撃目標を指定する。
อุ้ยโดนไปอีก3 นัดเป็นหมื่น เอาดิ ดูดิมันเล่นแต่ลูก HE จริงครับไอ้หมอเนี่ย แล้วเป่าเวเนเซียกันดีกว่า เออดีเพื่อน โดนก็โดนไม่โดนก็แล้วไป คิดว่าโดนไหมผมว่าไม่น่าโดนว่ะ มันไกลมากเลยนะ ไม่โดน <laughs> โดนแต่ไม่ตาย เราเหลือฮิวอีกหนึ่งชุด เซฟุมะอยู่ทางนู้นก็อยู่ไกลมากครับอ้าวโจมมาแล้วดันแค่น เหลือเซฟุมะลำเดียว เคมดินยังรอดโอเค ไม่รู้จะดันไปทำไมอะ เกมนี้น่าเบื่อมากเลยตรงที่แบบถ้าจะดันไปแล้วไปให้รีพับลิกยิงกระสุนไฟใส่เรื่อยๆไม่เอาหรอก
Nope.
ปล่อยมันยืนงือนั่นแหละฮะ อุ้ยนี่เวเนเซียอยู่นี่ ยิงใครวะ โอ้ไม่เคมลีน <laughs> มันเลงนายเพื่อน จะแตกนะ โดนไหมอุ้ยเกือบโดนว่ะ แล้วผมยิงไปโดนไหม เฮ้ยไม่แน่ครับ บลักเข้าไปโอ้โหหายไป 15,000 เหลือไว้ทำไม 1,200 กระเทินให้จมไปก็ได้นะ เวเนเซียงงดิเอ้าใครยิงวะเนี่ย นี่อ้วยิงเอง ขอเถอะนะลำเนี่ย โดน โอเคเรียบร้อยโอ้ได้มา1 kill ครับ yes สำหรับYAMATOในรอบ3 ปี แค่นี้ก็ถือว่าได้กำไรละ
敵巡洋艦の撃沈を確認。
จบ GG ชนะ ตาแรกของมัน ตาแรกของมันก็ชนะฮะ โอเคครับผมในเกมแรกของผมนี่ก็ได้รับชัยชนะมานะฮะนี่ก็ไม่ใช่330,000ประสบการณ์ 4,500 อิสระพันกว่าได้เหรียญเรือประจันบานใหญ่มาทำ damage ไป 170,000คะแนน base 1,778 โอ้ยต้องชมเชยครับต้องชมเชยงานนี้ ชมเชย ชมเชยจัดไป หักค่าซ่อมก็ยังถือว่าได้กำไรนะแต่ได้มาน้อยมากเลยได้มาแสนกว่าอย่างเงี้ย โอเคปะต่อกันสำหรับYAMATOโอ้เกม2เจอเรือบรรทุกเครื่องบิน แล้วเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินแบบสายเผาด้วยนะเขาชอบเผาYAMATOอย่างผมอยู่แล้วเว้ย แล้วก็ประจันบานฝั่งนู้นเป็นฟิชิฟเฟนทั้งคู่ปาร์ตี้ดิวิชั่นมามีรีพับลิกเหมือนเดิมลำเดิมไปเนี่ยฮะไอคนที่แล้วก็ไม่ได้จำชื่อไว้
Nope.
นอกนั้นก็ไม่มีอะไรน่ากลัวพวกปิโตพลอวารัสก้าชอเดอร์นี่ก็ไม่เคยเจอเว้ย มีเรือดำน้ำด้วยนะทั้งท่านละลำ ที่ข้ามีแค่ลำเดียวครับ แล้วทำไมเราต้องมาเกิด กันแค่3 คนอีกแล้ว <laughs> ผมไม่เคยเกิดแบบกระจุกกับชาวบ้านเขาเลยเว้ย เดี๋ยวเดมอยไปไหนถ้าเดมอยคุณหนีไปได้ทางนู้นนะผมไม่อยู่นะเอา จริงมันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีรัตเวนอยู่ประจันบานนะไปเดี่ยวๆผมตายเลยนะ เมลต้าเอาตาย โหหนีผมจริงด้วยวะฮอลแลนด์หนีเถอะทิ้งฟรีเลย จริงๆนะผมไม่อยากทิ้งแต่ก็ต้องทิ้งอ่ะ โอ้แล้วเรือบรรทุกเครื่องบินไม่เล่นทางนี้ด้วยโอ้แล้วเจอรีพับลิก ไอ้บ้าเอ้ยตาที่แล้วกูฝ่า ไม่อยากจะไปยุ่งกับมันไอ้ลำเนี่ย ดันต้องมาเจอมันอีก โอ้แล้วดูเมลต้าเขาเอาจริงอ่ะ ไม่อย่ามายุ่งกับผม ผมตายทั้งเกมแน่แบบเนี้ย ฮอลแลนด์ถอยเลยเพื่อน ถอยเลย ทีมไปเล่นทางโน้นหมดแล้ว ผมก็อยากจะถอยมากเลยว่ะ แต่รีพับลิกมันโหลดลูก HE อีกแล้วว่ะผมว่าไอ้คนเดิมชัวร์เลย <laughs> จริงฟชิฟเฟนคู่กำลังมาทางนี้ด้วยครับ ถูกเรือบรรทุกเครื่องบินฟอร์บอร์ดมันไม่แล้วแน่เลยไปเดี๋ยว นั่นไงล่ะไม่ถูกตัวหวย เอ็นฟรีช่วยเพื่อนด้วยเพื่อน มันเล็งเราทั้งเกมแน่งั้นเนี่ย ผ่อนความเร็วรถไปเรือเพื่อน เออดี แม่งเรือบรรทุกเครื่องบินกู โอ้ผมไม่อยู่แล้ว ผมไม่อยู่แล้วทางเนี้ยเออปล่อยเลยหนีเลย ไม่งั้นผมตายแน่ครับ
対応完了しました。
เรือบรรทุกเครื่องบินไม่ได้มาช่วยอะไรแถวนี้เลย ลาดตระเวนก็ไปทางนู้นกันหมดทางนู้นดันกันให้ได้นะ กูเพ่นก่อน <laughs> ชั่วโมงนี้ก็ต้องเพ่นละ อยู่ไม่ได้ครับ โอ้ยิงสักหน่อยแต่เพื่อนเอ้ยเปิดเกมมาให้โดนเอาโดนเอา เขาดันทางนี้กันด้วย โดนไหม2 นัด ไม่มั่นใจ damage ครับ ต้องไปบวกลบคูณหารกันเอา เห็นไหมแมวต้ามันมาแล้วเอาเครื่องบินขึ้นเลยเพื่อน โอ้ทำไมผม ping วะ ช่วงนี้ผม ping หนักมากเลยนะครับ ฮอลแลนด์ตายงั้น <laughs> ฮอลแลนด์วิ่งผิดชีวิตเปลี่ยน โดนไหมขอให้โดนเถอะ โอเค2 นัด ไม่ว่ากัน เพื่อนในทีมบอกฟรีวีวิ่งเนี่ยแต่ไม่มีใครบอกให้ผมวิ่งเลยเว้ย ผมมาต้องควรวิ่งจัดๆผมตั้งหลักแถวนี้แหละ วันนี้จมแล้วปล่อยเลย เนี่ยเอาพวกอลาสก้าดีกว่า เพื่อจะได้แบบ กันคนที่มาปล่อย เปิดเรดาร์ใส่ฮอลแลนด์ผมครับ เมลต้าแม่งหิวกูจริง <laughs> เป็นอะไรกับกูกันนักกันหนาวะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่เว้ยเขาไปเอาเจนบาร์ว่ะ เออแบ่งกันบ้าง เขาเรียกว่าแชร์ damage กัน ขอให้ได้ขอให้โดน ไหนขอดูกระสุนหน่อย โอ้โหโดนน้อยว่ะ ขนาดว่าเล็งดีแล้วนะ โอเคตัวนี้เพื่อนเรามาแล้วได้เวลาแผงฤทธิ์ครับ หลังจากที่โดนเขาอัดน่วมมานานมาก reload จัดไปเลยเพื่อน ขอฟินชิเฟนเจ็บหนัก โอ้วิ่งเร็วมากเลยว่ะ บลักเข้าไปโอ้3 นัดหมื่นกว่า เกือบจะไม่โดนนะชุดเมื่อกี้ นี่เอฟเชแมนอยู่นี่ด้วย reload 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 เพื่อนเริ่มมาแล้วครับได้เวลาแผงฤทธิ์ โอ้ยวิ่งเลยแต่ว่าเป็นตัวพลอบ โดนปะน่ะ บากเข้าไปโอ้โห ฟองฟิตเดียว เกือบแห้งกันเลยทีเดียว ยิงมันยิงมันเว้ยยิงมัน มีรีพับลิกยิงมาด้วยครับ
Nope.
นี่ลำที่เราอยากเอาเนี่ย เตรียมตัวเตรียมตัว อ้าวอลาสก้าจบไปแล้วจะเหลือใครให้เราได้ยิงอ่ะ มาเฟนจิเฟน จัดไปเพื่อนเอาแบบบรรจงเลย เต็มเต็ม ทำได้แค่ปืนพังครับ โคตรจะน้อยต้องฮิวก่อนเพราะว่าเฟนจิเฟนอีกลำหนึ่งยิงมา นี่ผมเปิดด้านข้างให้เลยเนี่ย เอาแบบให้พวกคุณยิงกันงามๆเลย <laughs> เขาเรียกว่าฝวนฝวน งานนี้ต้องฝวน ทำใครกันไว้ครับตั้งแต่ต้นเกมฮะ ไม่ได้แค้นเคืองหรอกงานเนี่ย
Nope.
เอามันเพื่อนเอามันเอาไม้จม
攻撃目標の座標を指定する。
ต่อไปก็เป็นตัวพรอบ เฮ้ยมีคนเกียร์ถอยครับ บรรจงแบบเน้นๆ โดนไหมไม่รู้นะแต่แบบเสียงนี่คือมาน่ะ เฮ้ยโดนเนี่ยเจ็บอยู่ หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ทำไมตอนนี้ไม่มีใครสนใจยิงเราวะ ฮะทีต้นเกมเหรอยิงกูเอายิงกูเอา ทีตอนนี้เราไม่ยิง มันเป็นอย่าง โดนไหมเนี่ย ไปจมไป
軍が優勢になりました。
กลับท่าไปเถอะ โอ้แย่แล้ว สงสารเพื่อนเจนบาร์ว่ะ
敵巡洋艦撃沈しました。
เจนบาร์แห้งแน่ครับ โหลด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  โอ้เจนมาแห้งไปแล้วครับผมไม่อยู่แล้วครับงานเนี้ย เอาไปชุดหนึ่ง2 นัด 9,700
Nope.
อีกนัดหนึ่งก็ไม่โดนด้วย ผมกลัวเอฟเชอร์แมนอ่ะ <laughs> รีพับลิกมันยิงไงของมันวะ เฮ้ยตายแล้วมั้งน่ะป๊อกป๊อกโอเคแตก มา ในเวลาเรารีพับลิก เจ้าจะต้องมอบให้ข้า เพราะข้ามันไฟเจ้ามานานเหลือเกิน ผมว่าคนตั้งแต่เกมแรกแน่เลยวะจริงนะ เขาเล่นลูก HE เหมือนกันเลย โดนไป 13,000โอ้ปืนYAMATOนี่มัน แรงนะ โหลดไวด้วยอ่ะ ถ้าเราไม่ได้กดฮิวนะ เลี้ยวไหน เลี้ยวมายิงกับเราไหม มันจะเลี้ยวมายิงกับเราครับ ไอแมวใต้อีกลำหนึ่งอ่ะอยากยิงมากเลย โอ้ยโดนอีก 17,000 เจ็บเจี๊ยก งานนี้เจ็บเจี๊ยกครับ Reloading เอาไปอีกชุดหนึ่งเพื่อน โอ้โดนน้อยมานี่ <laughs> ได้แค่2 นัด เหลือ1,000 กว่าผมคงไม่ได้ยิงแล้วแหละ อ้าว ตายเลยไหม โอเค ผมจะได้เป่าเอฟเชอร์แมน ติ๊กติ๊กติ๊กโอ้จอด บ้าหมอนี่สุดยอด <laughs> แหม่อุตส่าห์ว่าทำตัวเป็นยิงรีพับลิกนะ ก็จอดทันเฉยเลย ไปหาทางนู้นดีกว่าครับ ทางนู้นเหลือแมลต้าแล้วก็เอ็นซี อยู่ไกลเหมือนกันนะ ขอเวลาหันป้อมปืนแป๊บหนึ่ง
右舷から魚雷接近。
เอาแมลต้าให้โจมมันอยู่ไหนไปหามันมาผมจะยิงมันเอง โอ้อยู่ไกลมากสำหรับ NC เฮ้ยเจอแล้ว โอ้ ฮอลแลนด์บอกหวานหมูฮอลแลนด์ลูบปากเลยแบบเนี้ย ผมคงไม่ได้ทำอะไรแล้วอ่ะ ไปแล้วตอร์ปิโด ดี ทำดีมาก เลย NC ลำสุดท้าย ระยะค่อนข้างไกล จัดไปเลยแล้วกัน 26 กิโลครับ อ้าว จบ โอ้แต่เขาเลี้ยวว่ะ ผมไม่ได้ยิงเผื่อเขาเลี้ยวแบบนั้นเลยนะ เอาโดนอยู่ <laughs> แต่ไม่รู้ได้ damage เท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปดูสรุปเอา โอเค ในเกมที่2ก็ได้รับชัยชนะมาได้มาใช้ 402,000 EXP 4,700 อิสระ 1,200 ทำ damage ไป 180,000 คะแนน base 2,300 ถามจริง มันที่หนึ่งได้ยังไงอะ โดนเขากระทืบตั้งแต่ต้นเกมแถมไม่ค่อยได้ยิงด้วยซ้ำ ผลเงิน เอ้ย เงินดีขึ้น หากค่าซ่อมพอๆกันกับตาที่แล้วแหละ แต่เงินได้มามากกว่าเดิมครับ โอเค ยังไงเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ต้องกดไลค์ ไม่ต้องกดแชร์ ไม่ต้องกด Subscribe นะฮะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม